ว
เฮ้ยไวจัด
เนี่ยผมบอกแล้วผมหัวฟู
ไวจัด
ไว้จัดไว้จัดเป็นไง
ไวจัดเหมือนกันนะเนี่ย
หัวฟูเลยพี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะชงชาเขียวให้คุณกินนะครับ
มาสิวันนี้เราเจอกันนี่
เอาวันนี้วันนี้คุณไปไหนวันนี้คุณไปด้วยเหรอ
ไปสิ
เอาจริงปะเนี่ยวันนี้มีครบทุกคนเหรอ
ใช่วันนี้มันเป็น รอบๆไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเตะอะไรอ่ะ ใกล้แล้วพี่
โทษทีคน คนใจหายแล้ว
ใกล้หายแล้ว
ยังได้บอกคนดูหรือยังว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่ได้บอกกลัวเขาเป็นห่วงอ่ะ
อ๋อ กลัวเขา
ตอนแรกมันเป็น
ไม่ได้กลัวเขาเป็นห่วงกลัวเขาด่า
ตอนแรกมันเป็นแผล กลัวกลัวเขาว่าเอา
<laughs>
ไม่ตอนแรกมันเป็นแผลลึกนิดนึงครับ ก่อน
อ่า
ดันมาเจอก่อนไปจีนซะด้วยใช่
ใช่ก่อนบิน ก่อนบินหนึ่งวิเลยอ่ะ
ตอน feel นั้นเลยหนึ่งวิ
<laughs> ส่วน
อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้เขาฟังกัน
เออเล่าเลยเล่าเลย
วันนั้นก่อนไปจีนเราก็ นั่งเล่นเกมอยู่กับพี่แม็กนี่แหละครับ <laughs> อยู่กับพี่แม็กอยู่กับเซฟ
เราเล่าเล่นเกมกัน
เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเดี๋ยวผมหยิบให้ คือมันไม่ใช่เล็กๆด้วยไงประเด็นอะ
จริง
กล่องควีนอันเบลเลอร์นี่ครับหนักซะด้วย <laughs> กล่องควีน
รู้หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักพี่มันไม่ได้มันไม่ได้เบานะมันเป็นกล่องแบบเวทีของควีนอะ
แป๊บนึงขอขั้นเรื่องคุยแป๊บนึงมึงใส่เสื้อโฟลยูนอนเหรอ
ใช่พี่ ให้รักมันนำทางไปในฝันพี่
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยมัน <laughs> ทำไมอะไม่เท่เหรอ
เอ๊
ตึงอยู่นะ
เออ
เนี่ยกล่องนี้ครับทุกคน
เอ้ย
หล่นลงมาแบบนี้เลย
ป๊อเถาะเข้าไปให้ แบบมุมกล่อง
เคาะเลย มุมกล่องเต็มๆนะฮะ เลยทำให้เกิดแผลขึ้น
จริง
ก่อนไปจีนหนึ่งวันนะครับ
ก่อนไปจีนหนึ่งวันคุณทำแผลได้ยังไง ไม่น่าเชื่อทำให้เกิดแผลลึก
ผมก็เอา จ้ำยาอย่างเดียว แต่ว่าตอนไปที่จีนก็ต้องขอบคุณแม่ยะเพราะแม่ยะเขาปิดให้ผมแน่นเลย
เนียนเลยใช่ไหม
ก็ไม่เนียนหรอก <laughs> มันเป็นแผลพี่มันแปะเนียนไม่ได้แต่ว่าก็โอเคอยู่อะ
ดีกว่า
ใช่มันตกลงมาแบบอู้แล้วมันหนักมากทุกคนดูสิ
เออดูทรงมันน่าจะหนักจริงอ่ะ
หนักพี่หนัก มันเป็นแบบเวทีอ่ะแล้วก็มีสี่ตัวนี่ตรงนี้เลย
เบาะเข้าให้โอ้โหเข้ามุมกล้อง
โบ๊ะเข้ามาหน่อยอย่างนี้เลย
โอ้โหปากเจอเลยเหรอ
ปากเจอแล้วผมหายไปเลยพี่จำได้ไหมล่ะ
มัน คนเขาจะคิดว่านั่นป่ะแบบว่าเราตื่นมาแล้ว energy เบอร์นี้เลยเหรอ
นั่นดิ
<laughs> นั่นดิ
มีพลัง ใกล้หายแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรแล้ว
เอองงมากแล้วสรุปได้ไปหาหมอไหม
ไม่ได้ไป
ไปไม่ทันหรอก
<laughs> ก็ตอนที่กล่องตอนตอนที่กล่องจิ้มปุ๊บพี่พี่แม็กถามหายไปไหน ไปหาหมอไหม
เออไม่ประเด็นคือ
พี่บอกให้ผมไปหาหมอ
นั่งเล่นเกมกันอยู่ไงแล้วอยู่ดีก็เงียบหายไปคนเดียวแล้วตัวละครในเกมก็ยืนนิ่งๆก็แบบอะไรวะ อ๋อกำลังทรงพักกริ้วอยู่
ส่งมากริ้ว จะต่อยกับกล่องอยู่แล้ววันนั้นอะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้กล่องนี่ อีกวันหนึ่งจะมีงาน ส่งพระกริ้ว ที่ทำอะไรกินอ่ะ
อืมชาเขียว
อ่าชาเขียว
ใช่
กินชาเขียวอีกแล้วเหรอ
กินชาเขียวทุกวันเลยคุณน้า เอาเดี๋ยวเอาวันนี้คุณไปด้วยอย่างนี้เราก็กลางวันเราก็ไม่มี session เล่นเกมอ่ะเด็ก
นี่ไง
อ๋อนี่คือมึงโทรที่มึงโทรมานี่คือมึงจะถามกูว่าเล่นเกมไหมเหรอ
นี่ไง
ถามจริง
เออก็เห็นมีเวลาอยู่สักแบบชั่วโมงหนึ่งก็ยังได้
<laughs> กูเลยเชื่อ
ไม่ได้เล่นเกมนานแล้วไง
<laughs>
เลยโทรมาเช็คก่อนมาทำอะไรอยู่
อ๋อได้ก็เนี่ยเดี๋ยวสักสิบนาทีเดี๋ยวไปเล่นสักตาหนึ่งเอ้ยได้ดิได้สักชั่วโมง
ได้สักตาหนึ่งก็ได้พี่แบบ
เออ
ชิว
ไม่ไหวแล้วเห็นว่า patch ใหม่เข้าแล้ว
ๆฮะจริงปะเนี่ยมีตัวใหม่ปะเนี่ย
ติกโคเข้าอีกสองตัว
เฮ้ย ต้อง ต้องลองแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ต้องลองแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่เมื่อวานแบบชื่นใจมากเลยอะ
จริงเมื่อวานเป็นฉากที่แบบว่า พูดเหมือนเหมือนตอน Final อี พี เลยว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นฉากอะไรอย่างนี้
จริงอันนี้คือ ตะลึงทึ่งอึ้งมาก
ตะลึงทึ่งอึ้งเลยเหรอ
<laughs> ตะลึงทึ่งอึ้งเสียเวอร์คือ
จริงๆเมื่อ
ระดับ
เมื่อวานอยากจะบอกคุณว่า คุณกลับมาแล้ว คุณได้กลับมาแล้ว
<laughs> อืม ขอบคุณทุกคน
หมู
แต่แต่หลายๆคนบอกว่าผมดูนิ่งๆอาจจะ jet lag อยู่ฮะ
อ๋อ แหมคุณบินซะ
เพราะตอนไปจีนบินเยอะใช่
เออบินไปแมงวันนะ
บินเยอะมากแล้ว แล้วผมถึงผมถึงไทยประมาณตีสองกว่าๆพี่กว่าจะได้กลับมากว่าจะได้ทำนู่นอาบน้ำทำอะไรก็คือโอ้โห ยาวกว่าจะได้นอน
จริง
แล้วก็ต้องตื่นไปแต่งหน้าอีก ใช่
โอ้โหไม่เป็นไรนะ
เออ
ถือว่าไม่เป็นไรละเราถือว่าเราเท่ละ
เราโอ้ยเราแจ่มแล้วพี่
เออจริงไม่ไม่เน้นงานไม่เน้นอะไรเราเน้นเท่
เน้นเท่
เออถ้าเกิดไม่เท่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เท่แล้วเครียด
จับไว้ก่อน จริง
เออ
ต้องจับก่อน
ต้องต้องจับนิดนึง
นิดหนึ่ง ยังไม่ได้เหรอชาเขียวเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งต้องใช้ความพิถีพิถัน
โอเคโอเคอ๋อความพิถีพิถันโอเค
พิถีพิถัน ใช่ต้องมาเป็นศิลปะ อุ้ย
นะเฮ้ย
โป๊กเกอร์อยู่นี่ด้วยรู้ปะ
มันจะกัดที่ จริงไหมเนี่ย
เออนี่โป๊กเกอร์ก็อยู่ ขอแวะไปหา
ไหนอ่ะอยู่
โอ้ อันนี้แมวซิ่ง นี่ตัวอะไรเอ่ย
เอามาฝากเหรอเฮ้ยโป๊กเกอร์
<laughs> งงจ้า
เดี๋ยวมันเต้นละ
ให้อยากให้มันกระทืบใช่ไหมมันไม่กระมันไม่กระทืบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ดูมันไม่มี save อยู่ไงมันเลยไม่กระทืบกระทืบหน่อยลูก
ต้องเสียเท่านั้นน่ะ เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้แมวกูกระทืบไปแล้ว
ไอ้ตัวเล็กอะพี่
สู้สุด ฮะเนี่ยเอาตัวเล็กเหรอตัวเล็กกำลังโดนน้ำพริกสั่งสอนอยู่
<laughs> โอ้ยตัวมันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นป่ะพี่
น่าจะใหญ่ขึ้นระดับหนึ่งเลยแหละ
มันทำท่าอะไรของมันนะ ยืดมันชนหมัดอ่ะชนหมัด
ชนหมัดชนหมัดอยากชนหมัด
ชนหมัด ชนหมัด
เหลือจะพูด อ่ะ
นั่นสิ
ถึงเวลาละคุณพร้อมจะ มาเวิร์นละเว่นยัง
พร้อมแล้วเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าคอมผมจ้องมันอยู่นานมาก
มีแพทปะ
หางตาหางตาผมเข้าแต่คอมอย่างเดียวตอนนี้บึบบึบบึบ
<laughs> มีมีแพทปะ
ฮะ
มีแพทใหม่มาปะ
ผมลองเปิดดูก่อนแป๊บนึง
เออลองลองลองเปิดดูก่อนว่า
ยังไม่ได้
ลองเปิดเล่นๆขำๆ
ยังไม่ได้เปิด หนักมากนะท่านผู้ชมอู้เดี๋ยวจะหล่นจะหล่นจะหล่น
อะอะอะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันมันสู้กันเนี่ย
เดี๋ยวกันนะผมขอ ลงไปเสียบปลั๊กสักเปรียบ อ่ะ ทดสอบ
ทดสอบเป็นไงมีไหม
ขอแป๊บหนึ่ง ขอรักนำทางนะครับทุกคน Whoever you
อะไรนะ
Whoever you <laughs> ชื่อใหม่ สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Whoever you นะครับ
เว้ยยอ
Whoever you เพราะทางมันเปลี่ยวนะครับ
เพราะทางมันเปลี่ยน
ทางมันเปลี่ยว มาสิฮะ
มีมีป่ะมีแพทปะ
แป๊บนึงพี่ ตอนนี้แบบ
ไม่มีเหรอ เล่นตัวใหม่ได้ไง
พอไม่ได้อยู่ ผมรื้อของวางไว้ตรงโต๊ะคอมเต็มกัน Whoever you
ถึงเวลาละต้องหนีขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ไหวละร้อนมาก
ไปแล้วเหรอพี่
ไปข้างบนเฉยๆ โอ้ยบาดพังแล้วดิ Forever your ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฟเวอร์ยา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผมทำ quest เสร็จยังเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะมี wedding ด้วยเหรอใคร wedding กันอ่ะ
ไอ้นี่ไง Invisible Woman กับ มิสเตอร์ Fantastic ที่มึงเล่นน่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
เออน่ารักอ่ะมีความ
แล้วประเด็นคือพี่เคนพี่เคนชอบเล่น มิสเตอร์ Invisible เอ้ยไม่ใช่ มิสเตอร์ Invisible Invisible Woman พี่เคนบอกว่าฉันซื้อ
ซื้อ ซื้อแล้วยังอ่ะ
จริงพูด
มา combo กันหน่อย
จริงพี่เคนบอกฉันซื้อ โอ้ยร้อนเกิน
โอ้อย่างนี้ อย่างนี้ก็แน่นเลยเดี๋ยวพี่
นั่นเลยจริงๆเนี่ยจริงๆอยาก stream ให้คนดูมากเลยแต่ว่าคอมไม่ไหว
เฮ้ยผม stream ได้อยู่นะ
จริงเหรอแต่ว่าจริงๆคุณถ้าจะ stream ดีกว่านี้ต้องคอมต้องดีกว่านี้นิดนึงนะ
ก็จริงอ่ะพี่มันต้อง หนึ่งสองสามต้องเปลี่ยนคอมแล้วป่ะ
เจ ไอ โบถ้า เจ ไอ โบเข้าได้
ตัวไอเบพี่
จอยเบล
ไอบายบีไอโบไอเบอะ
ขายอีกแล้วเขาบอกว่าขายอีกแล้วลูกค้าเข้าเฮ้อะ
สุดท้ายก็เขาแหละน้องๆ
จริงมึงลองคิดดูดิว่าเราไปถ่ายคลิปประกอบคอมกันอ่ะโห
แบบ จริงแล้วให้พี่เงินประกอบ
โอ้โห
โอ้โห
กูไม่เอานะเครื่องนั้นนะ
เรียบร้อยลูกค้าไม่เอาตรงนี้แหละ <laughs> ลูกค้าบอกไม่เป็นไรค่ะถ้าพี่เงินประกอบ
ไอ้เงินยังไม่รู้เลยอะไรคือแรม อ๋อเปล่าผมก็ไม่รู้
ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่เงินหรอกผมก็เหมือนกัน เงินนะตัวใหม่มันมีแล้วเหรอ
นี่ปะเห็นคนเขาเล่นกันแล้วอ่ะ
จริงเหรอพี่ไม่เห็นมีเลย
หรือยังไม่เข้าแพทไทย
ไม่ยังไม่มา
ยังไม่มา จบละจบละ
ไม่เป็นไรก่อนที่จะมาผมต้อง เล่นในตัวนี้ก่อนเผื่อมันโดน nerf
พี่เงินละ
โดดแล้วพุ่งชนก่อนปุ๋งกันต้องปุ๋ง
น้องปุ่งเหรอหรือน้องน้องปุ่งมี combo ใหม่เขาบอกว่าแปลงร่างได้เรื่อย
ก็คือปุ๋งเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ๆปุ่งได้เรื่อย
ไม่แต่เวลาแปลงร่างมันมันเสี่ยงพี่เพราะว่าเลื่อนเลื่อนหมดก็คือตาย ไม่มีอมตะ
ๆมีหินไงล่ะมึงจะนั่นได้ยังไงล่ะมึงจะตายได้ยังไงล่ะ
แน่นอนอยู่ เมียดำอยู่ไง
เก่งอดัมที่ไม่เคยเล่นอดัม
ไม่มีวันตาย
สปอนเข้าแล้วได้อะไรขายขายหล่อขายอะไรนะได้ขายของอะไรวะงง
ปุ๋ง มาเถอะอะไรก็มาเถอะเดี๋ยวขายให้
อ่ะ <laughs> จริง
เดี๋ยวขายให้เดี๋ยวสู้ให้ก่อน
อย่าสู้ให้
ลองดูก่อนชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่ากัน <coughs> ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวอ่าเอาแรมคืนไปอันหนึ่งก็ได้
แรมมันต้องอยู่เป็นแรมมันต้องอยู่เป็นคู่นะมีตัวเดียวเล่นวิ่งไม่ได้
เอาเหรอเศร้าเลย งั้นไม่ให้คืนได้ไหมครับ
<laughs> เออ
หัวหัวฟูจริง
ไปเราไปเจอกันในเกมดีกว่า
มาเจอกันในดงในดินนะพี่
ไปเจอในดิสครับพี่
จัดไป
บ๊ายบายนะครับพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายทุกคนเจอกันในดิสมันถึงว่ามึงเจอในดิสแต่บ๊ายบายทุกคน
ของขวัญครับ ได้ครับเจอกันครับ
จ้า บาย